สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาไป Unbox กับ Bikini Sandal จาก Hermes นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้คู่นี้มาได้อย่างไร แล้วก็ในราคาเท่าไหร่นะคะทำไมเราจึงเลือกรองเท้าคู่นี้นะคะ ต้องบอกว่าชอบมากๆ อยากได้มากๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และถ้าใครสังเกตนะคะ รองเท้าคู่นี้นะคะ ไปอยู่ใน jingle ใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว Shopping ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Not ที่ Trips in My Memory นะคะ วันนี้เราจะมา Unbox ถุงสีส้มนะคะ สีส้มอีกแล้วใช่ไหมคะ ใช้คำว่าอีกแล้วก็ไม่ได้นะคะ เพราะแบรนด์นี้เราไม่ได้ Unbox มานานมากๆแล้วนะคะ อาจจะมีสีส้มอื่นๆ ก็จะเป็นสีส้มของ Superdry หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่รองเท้าคู่นี้นะคะ เป็นรองเท้านะเราไปซื้อมาจากที่ Hermes ที่สาขา Icon siam นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยแอบเล็งรองเท้าคู่เนี้ยมานานประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เล็งทั้งในเว็บไซต์ แล้วก็แต่ก็ยังไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะคะว่ามันจะต้องขยับไซส์ขึ้นไซส์ลงอะไรยังไง อยากจะไปลองก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยอยากจะไปลองที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะเพราะอยู่ใกล้บ้านใช่ไหมคะเดินผ่านไปผ่านมาก็คิวยาวนะคะ ก็คือคำว่าคิวยาวของหน้าร้าน Hermes เนี่ยก็มา หนึ่งถึงสอง คิวเท่านั้นนะคะ เคยเห็นก็แบบ สาม สี่ อะไรเงี้ยแต่แบบว่าเราก็ไม่อยากรอนะคะ เพราะว่าจะเสียเวลาเราเนาะอยากจะไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างงี้ค่ะจนกระทั่งวันเมื่อเมื่อวานนี้เนาะวันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ เรามาพักอยู่ที่ Four Seasons นะคะ วันนี้เราก็มา unbox อยู่ที่ Four Seasons ด้วยนะคะ เราก็นั่งเรือไปที่ Icon siam เราได้เจอร้าน Hermes ที่ไม่มีคิวเลย แล้วก็เดินเข้าไปแล้วจริงๆต้องบอกว่าพนักงานหน้าร้านที่สาขา Icon siam เราเดินเข้าตรงชั้นล่างนะคะ พนักงานน่ารักมากๆก็คือทักทายเลยสวัสดีครับ Hermes ยินดีต้อนรับทำให้เรารู้สึกว่าเออเข้าร้านนี้ก็ได้เออลองดูเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินเข้าไปจากที่ท่าเรือเลยนะคะ เดินเข้าไปที่ร้านก็ขึ้นไปชั้นข้างบนนะคะ ก็ขึ้นลิฟต์เนาะพนักงานก็เปิดให้แล้วก็แบบโอเค เดินบันไดก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะแต่โดยรวมแล้วประสบการณ์ที่ด้านล่างนะคะ ดีนะคะ ดีประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ขึ้นไปก็เจอน้องผู้หญิงที่ก็บอกว่าอยากซื้อรองเท้านะคะ สนใจคู่นี้ เรียกว่าเดินเข้าไปแล้วก็จิ้มอะค่ะ แล้วก็ขอลองก่อน เพราะว่าอยากรู้ว่าไซส์เราเนี่ยจะใส่ไซส์ไหนนะคะ เพราะว่าปกติน้องใส่ไซส์สามสิบแปด แต่บางครั้งถ้าใครได้ดูการ unbox ครั้งที่แล้วของอีฟแซงเราก็เป็นไซส์สามสิบเจ็ดครึ่งใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่า fitting ของรองเท้าคู่เนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กกว่าเท้าเราปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราการซื้อรองเท้าอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าจำเป็นต้องลองอย่างยิ่งนะคะ แล้วเวลาการลองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลองแล้วซื้อเลย ก็ควรจะเดินเดินสักนิดหนึ่งในร้านเพื่อให้มั่นใจว่า ไม่เจ็บไม่กัดใส่แล้ว fitting เหมาะสมกับเท้าเราจริงๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เราได้ทำอย่างนั้นไหมเราพูดได้นะคะ แต่ถามว่าตัดสินใจได้ทำแบบนั้นไหมก็ได้ทำนิดๆหน่อยๆนะคะ เดินพอเป็นพิธีค่ะ เพราะว่าอยากได้แล้วนะคะ รุ่นนี้มีชื่อว่า บิกินี่นะคะ จริงๆคู่นี้ค่ะ จะมีสีดำสีขาวแล้วก็มีสี golden ด้วยนะคะ เป็นสีคล้ายๆ เรียกว่าสีนูดนะคะ สีน้ำตาลทองทองนะคะ ก็คือเป็นหนังปกติของ Hermes ก็คือสียอดนิยมของเขานั่นเอง แต่เราซื้อสีนี้มาค่ะ เปิดให้ดู เราซื้อสีนี้มา เป๊ะพื้นด้านพื้นนะคะ พื้นเป็นสีฟูเชียนะคะ ข้างบนเนี้ยเป็นสีส้ม Hermes และด้านล่างเป็นสีดำนะคะ ก็คือเป็น multicolor นั่นเองนะคะ น่ารักไหม ซื้อปุ๊บ ใส่ปั๊บเลยนะคะ ใส่ไปเดิน Icon siam ต่อเลยค่ะ ความสบายถามว่าใส่แล้วสบายไหม ใส่แล้วสบายประมาณหนึ่งนะคะ ส้นตรงนี้สูงประมาณสองนิ้วนะคะ ก็เลยเดินสบาย Made in ที่ไหนนะคะ รองเท้าโดยส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นของยุโรปก็จะ Made in Italy นะคะ นี่เป็น Hermes ไซส์สามสิบแปดนะคะ นิ่มๆ นิ่มจริงๆนะ เนี่ย แต่ว่าเวลาเดินนะคะ ตรงนี้เนื่องจากเรายังใหม่นะ ตรงสแตมป์ของ Hermes เนี่ยค่ะ มันเรียกว่ามันโดนที่พื้นเท้าเราอะค่ะ เรารู้สึกเหมือน เอ๊ะ มันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะคะ คุณชูถามว่า เอ๊ะ เธอเดินแล้วเจ็บหรอ หรืออะไรเงี้ย บอกไม่ใช่ แต่ตรงเนี้ยมัน มันรู้สึกทำให้เรารู้สึก เอ๊ะ มันมีอะไรติดอยู่ที่เท้าเราหรือเปล่า เท่านั้นเองค่ะ หนังก็จะเป็นเนี้ยค่ะ หนังน่าจะเป็นหนังแกะนะ นิ่มๆ ให้ดูสองข้าง ก็คือมาในกล่องนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าแล้วก็มีถุงสำหรับใส่รองเท้านะคะ ผ้าถุงผ้าของ Hermes สองอันนะคะ แล้วก็กระดาษแค่ใส่มาในนี้นิดนึง ต้องบอกว่าราคาไม่แพงนะ ใครเคยคิดว่าราคารองเท้าของ Hermes จะแพง รู้ราคาแล้วอย่าตกใจนะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ถามว่าทำไมถึงบอกว่าไม่แพงอย่างที่คิด คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเออต้องเป็นเหมือน Chanel ไหม ราคารองเท้า Chanel ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ ขอวางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดบิลให้ดูนะคะ ราคารองเท้าจริงๆ ถ้าเราพูดถึง Sandal หรือรองเท้าแตะของ Hermes เนี่ย หลายๆคนก็น่าจะนึกถึง Oasis นะคะ ซึ่งเป็นรองเท้าคู่ที่ข้างหน้าก็จะเป็นตัว H นั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้เราชอบชอบความเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ของ Hermes ตรงนี้นะคะ ความที่ไม่ได้ตะโกนดังๆว่าฉันคือ H นะ ฉันคือ Hermes อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คู่นี้นะคะเป็นบิกินี่ Nappa skin ก็คือเอ่อตัวหนังเป็นหนัง Nappa ก็คือหนังแกะนั่นเองนะคะ สี multicolor rose fuchsia นะคะ ราคาเต็มนะคะ ก็คือ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะคะ ราคานี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่ไอของเราซื้อที่ Icon siam เราก็ไปแลกคะแนนบัตรเครดิตนะคะ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็คือจะได้คะแนนคืนมาในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สามพัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็จะเหลือประมาณหมื่นเศษเศษหมื่นเก้า เรียกว่า สองหมื่น แล้วกันเนาะ หมื่นเก้า ปลายๆนะคะ หมื่น หมื่นแปด หมื่นเก้า ประมาณนี้ ถามว่าราคาเป็นยังไงบ้าง ย้อนกลับไปดูคลิปยิปแซงโรรังนะคะ รองเท้าที่เราซื้อมา หรือกลับไปดูราคาของรองเท้าคล้ายๆกันเนี่ยค่ะ ของ Proenza Schouler ก็ได้นะคะ คู่หรือจะไปดูของ Mulberry ที่เราเคยเปิด Unbox รองเท้ากันไปที่เป็นลักษณะมูคล้ายๆกันอย่างนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาของ Hermes ไม่ได้แพงกว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะ แต่ถามว่าเนื่องจากว่าเขาก็ไม่ใช่ specialist ด้านรองเท้านะคะ เพราะฉะนั้นความใส่สบายหรืออะไรเงี้ยอาจจะ สู้ยิปแซงไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องลองกันลองมาดูกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วในระยะยาวเนี่ยความคงทนหรือการใส่สบายจะมากน้อยกว่ากันขนาดไหนนะคะ รองเท้า Hermes คู่นี้ ต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่คู่แรกของเรานะคะ คู่แรกของน็อตจะเป็น Oasis เนาะ แต่ว่าใส่ได้ไม่กี่วัน จริงๆต้องแค่ว่าลองแล้วเอากลับมาเมืองไทย แล้วก็คือไม่ชอบก็เลยปล่อยออกไปนะคะ แต่คู่นี้น่าจะอยู่กันยาวๆนะคะ เพราะชอบชอบแบรนด์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าใครมีคู่นี้หรือใครมีประสบการณ์การใช้รองเท้า Hermes ยังไงก็มาบอกเล่าบอกคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Tips in My Memory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ